ไหนห้องนอนน่ะ
ไม่มี
มีคนบ้าอะไรมีบ้านไม่มีห้องนอน
หรือว่าพี่นอนตรงนี้เหรอ
เออ
ผมไม่ใช่
พี่นอนตามตามมีตามเกิด
แล้วนี่ห้องใครนี่ห้องใคร
ห้องน้องสาวค่ะ
กฎของการเรียนมหาวิทยาลัยของเกี่ยมจ้อ
เกี่ยมจ้อ
เกี่ยมจ้อมีหนึ่งข้อห้ามสอบได้คะแนนต่ำกว่าเกรด C มิฉะนั้นจะไม่จ่ายค่าเทอมให้เฮ้ยแกโหดเหมือนกันนะเนี่ย นี่
จริงเหรอ
บอกน้องไว้เลยเหรอ
เกมจ้อคืออะไรฮะ
เหรอ
เกี่ยมจ้อคือน้อง
คือน้อง
น้องมีหลายชื่อบาง
น้อง
อ๋อ
บางทีก็ชื่อเกี่ยมจ้อชื่อแจจู
จะจู
ชื่อจิ๊บพริกม่วง
จิ๊บ
จิ๊บม่วง
โอ้อะไรนะ
จิ๊บพริกม่วง
ทำไมต้องจิ๊บพิษม่วง
จิ๊บพริกม่วง
มีที่มาเยอะเขามีวีรกรรมเยอะแต่ทีนี้เจ๊จ๋าบอกเพราะว่า
เออ
เขาต้องเรียนหนังสือให้ให้เก่งๆไงจะทำ
ครับผม
เออ
กิจกรรมอะไรก็ได้แต่ว่าต้องเรียนมาก่อน
คือเหมือนจะได้ลบปมด้อยของเราที่เราเรียนไม่เก่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออเอ้ยเอ้ย
เออแต่นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ครับพี่
เฮ้ยทำไมพูดถึงเรื่องการเรียนไอ้ตีไม่เหงื่อมันตกวะ
โอ้ยอ๋อจริงเหรอเหงื่อตกเหรอ
เจ๊จ๋าต้องจ่าย
โอ้ย
เออ
ค่าเทอมให้เขา
อ๋อเหรอแล้วน้องอยู่ไหม
เจ๊จ๋าตกลงกับแม่ว่าจะจ่ายค่าเทอมให้แล้วก็สัญญากันว่าต้องเรียนให้ได้ดีค่ะแต่นี่ต้องถึงเวลานี่นี่กี่โมงแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนให้ได้ดีอะ
โอ้เก้าโมงครึ่งได้ดีตบเลยมันจะ
ทำไมไม่ไม่เรียนให้มันได้เอหรือไง
เออ
เฮ้ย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 
เอาต่อต่อต่อ
เฮ้ยจมูกนี่ไปเล่นทุนเดียว
กี่โมงแล้วเนี่ยกี่โมงแล้ว
เอากี่โมงแล้วกี่โมง
เก้าโมงอ่ะ
ถึงเวลาน้องไปเรียนละ
เอาอยู่เหรอ
พอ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 ใจเย็นนะ
เอาช่วยช่วยช่วย
ลานลานเขาแล้วพี่
ช่วยช่วยไง
น้องแจน
ช่วยช่วย
น่ารักเปล่าอ่ะน่ารักเปล่า
เออ น่ารักป่ะ
เอามาเร็วไปโรงเรียน
อะไร อะไรอ๋อต้องเรียกไปโรงเรียนด้วยเหรอโอ้
ไปโรงเรียนไปโรงเรียน
ไม่ไม่
ตายตาย
สวัสดี
ออกมาผมจะ
โอ
ยังเดี๋ยว
เข้าไปแล้วนะอ๋
้ย
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีเอาเอา
อ เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเขาเขามีคดีความอะไรวะ
แอบออกหลังบ้านอะไรเงี้ย
อะไรไม่ได้เดินอย่างเงี้ยอะไรอ่ะ
ไม่เขาเขินเขาเขินเขาเขิน
น้องอายน้องเขินน้องเขิน
ไม่เคยออกทีวีเหรอ
ค่ะ
อ่าไปแล้ว
พี่จ๋าถามหน่อยฮะกับกับน้องสาวนี่สนิทมากป่ะ
โอ้ยสนิทสนิทมากเลยค่ะ
สนิทแค่ไหนฮะประมาณ
สนิทแบบ เขาเป็นเป็นเพื่อนซีอะเลยอ่ะเป็น
อืม
อืม
ทุกอย่างเวลาจะไม่สบายใจเขาก็จะคอยมาปลอบใจคอยมาอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะหรือแบบเวลาหิวก็อยู่ใกล้ๆเวลาช่วง
อ๋อ เออ
อ๋อ
ที่แบบจะเปิดเทอมเอ้ยใกล้ตลอด
อยู่ใกล้ตลอดโอ้เอาแล้วเขาไม่มีฟงมีแฟนมั้งเหรอ
เออมีผลประโยชน์ร่วมกัน
เวลาอืม
ยังไม่มีค่ะ
เขายังไม่มีหรือเราไม่ให้มี
เอ้ย
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมห่วงน้องสาวใช่ไหม
ไม่ธรรมดา
อ่ะแล้วถ้ามีคนมาจีบอ่ะ
ต้องดูก่อน
นั่นไง
มาแล้วเคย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 พาแฟนมาบ้านมาเขาเคย
ว่าเป็นยังไง ไม่เคย
อ๋อไม่เคยเลย
ไม่
แล้วเคยเห็นข้างนอกไหม
ไม่
อ้าว
สรุปว่าแกไม่ให้เขามีแฟนนะถูกป่ะ
อ๋อเขากลัวพี่
จริงเหรอ
เออ
เปล่ากลัวพี่เปล่า
มา
อันนี้ห้องจ๋าชัวร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่มียันนะไม่กลัวเหรอไม่กลัวเหรอเนี่ย
โอ๊ยร้อน
โอ้โห
เพิ่งเห็นว่ามียัน
ยันกันน้อง
เอาเหรอ
ยันกันน้องเอางั้นคุณเข้าได้เลยนี่พี่
จริง ได้ น้องมันชอบเข้ามาในห้อง
อ๋อดูเลย เขาไปทำอะไร
มาดูนู่นดูนี่อ่ะพี่พิมพ์พิมพ์มีกระเป๋าอะไรใหม่อ่ะเนี่ย
เหรอ
พิมพ์ซื้อชุดใหม่เหรอใส่กันได้
อ๋อเหรอ
อื
พิมพ์มีของอะไรเหรออะไรอย่าง
ม
อ
เงี้ยพิมพ์มาดูกลับบ้านดึกๆ
ื ม
เออ
อย่าเข้าเลย
อ่ะไม่ไปแล้วไม่ไปงั้นลงไปนั่ง
เอาแล้วโอเคโอเคโอเค
ลงไปนั่งไป ลงไปนั่งกัน
<laughs> ไม่ทันแล้ว
ร้าย
โอ
โอ๊ยตายแล้ว
้
น่าเกลียด พี่เป็นคนเลวอย่างงี้พี่ร้ายกาจมาก ไปพอพอพอ
ห้อง
เออ
ห้องสาวโสด
อ่านี่ไงเขาอยากเห็นห้องสาวโสดกันอยู่กันยังไง
เดี๋ยวอันนี้ อันนี้คือนอนแบบยังไงฮะเนี่ยมีมุ้งอะ
เจ้าหญิงไง
เจ้าหญิง
ถามจริง
ยศ เรานอนอย่างนี้นอนเจ้าอย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
ยังไงครับเจ้าหญิงยังไงเนี่ย
อะไรวะเฮ้ยถามจริง
จริง ก็นอนกันแบบนี้
เดี๋ยว แล้วที่นี่มันมียุงตรงไหนวะ
มันไม่ได้มุ้งกันยุงมันมันเป็นมุ้งเจ้าหญิง
คือ
ไม่เคยดูวอลวอลดิสนีย์หรอ
อ๋อต้องแบบว่าต้องเป็นเตียงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
จริง
เอาเอาจริงนะตอนแรกตอนนี้ผมไม่รู้จักพี่จ๋าดีพอนะ
เป็นไง
มองเขาแบบโอ้
โอเคป่ะ
โอเคเลยอ่ะ
อย่างที่พี่บอกป่ะล่ะ
แต่พอมาเห็นมุ้งนี่ก็
มันมีอะไรที่มากกว่าที่คุณคิดเยอะ
ครับผม
จริงเหรอนี่มุ้งเจ้าหญิงเลย
มันเพื่ออะไรอะจ๋าเอ้ยอันไหนไหนไหน
ไม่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 ปิดปิดแค่นี้
ไหนลองคุมมาหมด
just แค่นี้
เอาแค่นั้นเพื่ออะไร
แค่นี้
เพื่ออะไรอ่ะ
ก็เป็นเจ้าหญิงไงเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ไม่เจ้าหญิงเขาเขาเขาเป็นมุ้งนี้เหรอ
เฮ้ย เออ
เป็นแบบนี้เหรอพี่
ไม่มันมันต้องแบบห้อยมาตรงกลางงี้ไม่ใช่เหรอแล้วก็ปล่อยลงมาอย่างงี้ไม่ใช่เหรอ
เออหรือยังไงป่ะ
ก็นี่ตรงกลางเลยห้อยนี่ก็ห้อยไง
เหมือนกัน
จ๋านี่พี่ถามจริงนะจ๋าจ๋าบ้าปะเนี่ย
ผมไม่กล้าพูด
ฮะเออจ๋าบ้าปะเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอะไรเพื่ออะไรวะเนี่ย
มันแปลกเหรอ
อันไหนนอนที่ไหน
ยังไงครับ
นี่ไงนอน
นอนนอนไง
อ่ะสมมติอ่ะปิดไฟปุ๊บเรียบร้อยอ่ะ
ในนี้
อ่าปั๊บ
นอน
นอนแค่นี้ไง
เอาไอ้นี่คุมไว้
ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะกันยุงหรืออะไรเอาแบบสวยงามชอบส่วนบุคคลอย่างเดียวเลยความชอบส่วนตัว
เฮ้ยนี่สองคนนี้ไม่เคยดูการ์ตูนใช่ไหมเนี่ย
เคยดูแต่เขาก็ไม่ได้อย่างนี้เขาก็ต้องแบบว่าเออคือ บ้าปะเนี่ย เฮ้ยอ๋อเฮ้ยอ๋อมุมนี้สวยนะบ้านเขาอะมุมนี้มันเห็นสวนไง
คือมุมเนี้ยห้องห้องเนี้ยถึงมันจะเล็ก
โอ้ยพี่นี่อย่างนี้ถ้าเกิดวันนี้คืนนี้พี่อาบน้ำแล้วพี่ลืมปิดม่านทำไงเนี่ย
ก็คืนกำไรสู่ชาวบ้าน
บ้าน บ้านบ้านบ้านตรงข้ามเขาจะขายไหม
อ๋อ
บ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้น
เอาไหมตีหุ้นกัน
เออหุ้นกันหุ้นกัน
เอาป่ะ
อ่าเดี๋ยวปล่อยเช่าปล่อยเช่า
เช่าเดือนละสองหมื่นแปด
สองเฮ้ยสองไม่แพงเหรอเฮ้ย
เอาเหรอ
ไม่
เฮ้ยโอเค
สบาย
แพงไม่แพง
โอเค
บอกให้ให้สี่หมื่นหกเลยขอขอเช่าอยู่
เหรอ
เนี่ยขอ
แล้วแล้วแล้วจะออกมาช่วงกี่โมงมั้ง
ประมาณ
ขอจังหวะดีๆถ่ายคลิปไว้
โอ้โหที่สุดแล้วอะเออสบายอะนี่เราออกจากบ้ากามนะ
โอ้ยรวยเลยอ่ะ ชายโฉดนะชายโฉด
เออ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 
คือคือห้องนี้ค่ะเป็นห้องที่จะอาจจะเห็นทุกคนในบ้านทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาเห็นโรงรถเห็นสวนเห็นห้องน้องสาวเห็นทุกอย่าง
อ๋อ จะเห็นหมด ตรวจได้หมดตลอดเวลา
แหมไม่เชิงตรวจก็เป็น
ตัวเธอดูดูก็รู้เป็นคนค่อนข้างเจ้าระเบียบเจ้ากี้เจ้าการ
เป็นห่วง
อืม
แต่ว่าคือทั้งหมดอยู่บนบ พื้นฐานความเป็นห่วง
อืม
เออเนาะอ่าโอเคอ่าลงข้างล่างนะลงข้างล่างนะ
ไหนมีไฟฟ้าไหนบ้าง
อันนี้ปิดปิดไหมครับปิดไหมครับ
ปิดไหมปิดไหมปิดไหม
ปิดสิปิดปิดปิดเออแต่ไม่ต้องปิดดีกว่าให้ให้ลมมันเข้าพลังให้พลังชีมันเข้ามานี่ใครมีไฟฟ้าไหนไหม
ปิดนะ เหรอ เอาพลังชี ไม่มี
นี่พี่ก๊อฟมีตรงหน้าผาก
โอ้พี่มีตรงนี้
อ่า
ซ้าย
ตรงนี้พี่มีตรงนี้จ่าย
เป็นไงครับ
วาสนาดี
หืม
พี่วาสนาดี
เราจริงป่ะ
ผมมาผมมา
เหมือนตีเลย
ผมมา
ไหนไหนดูตรงไหน
ผมมีตรงคอ
ธุรกิจล้มเหลว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปถอนแล้ว
เฮ้ยชอบชอบแนวนี้ใช่ไหม
ชอบมากเลยอ่ะ
ดูดงดูดวงดูหมอชอบใช่ไหม
โอ้ยชอบมากเลยทำไมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปช่วงหน้านะครับช่วงหน้าเขาเรียกว่าช่วงเดี๋ยวปัดหลังมือ
อ่า หลังมือคือ
เดี๋ยวปัดหลังมือ
อย่างเงี้ยเหรอ
โดนตบงี้
<laughs> อ่าอยากรู้ใช่ไหม
อ่า
ไปไปเลยครับ
ไปครับ
โสดสโมสร